ฮัลโหลครับก็ขอสวัสดีท่านผู้เข้ารับการอบรมนะครับทุกท่าน ในประเด็นเรื่องของการพัฒนาบุคลากรแกนนำทางการศึกษา ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านศึกษาธิการจังหวัดนะครับที่และคณะนะครับของศึกษาธิการจังหวัดที่ได้ช่วย ให้เกิดวันนี้ขึ้นมานะครับผมอาจจะกล่าวสั้นๆว่าจากแรกเริ่มเดิมทีนั้นเนี่ย จังหวัดเชียงรายจะมีการพัฒนาการศึกษาในรูปแบบของ ในเชิงฟังก์ชันนะครับก็คือทางกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดให้ กระทรวง พื้นที่นะครับเขตพื้นที่การศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้พัฒนาเรื่องของการที่จะ นักเรียน และประชาชนนะครับ ได้มีการเรียนรู้ มีการศึกษามากขึ้น ผ่านระบบต่างๆที่แต่ละหน่วยงานได้กำหนดขึ้นมาผ่านหลักสูตรที่เกี่ยวข้อง ครับแต่ว่าโครงการเหล่านี้นั้นเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยเป็นในบริบทเชิงพื้นที่ จะต้องดึงศักยภาพของบุคลากรในพื้นที่ หมายถึงบุคลากรทางการศึกษานะครับ เข้ามามีส่วนร่วมในการศึกษามากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การอบรมวันนี้ ถือว่าเป็นการที่จะกระจายนะครับอำนาจการบริหารให้กับ พื้นที่ โดยสร้างศักยภาพเพิ่มศักยภาพของบุคลากรทางการศึกษา นะครับเพื่อจะช่วยให้ มีโอกาส พัฒนา การศึกษาในชุมชนมากขึ้น ไม่ว่าในการศึกษาในระบบ ในการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับและการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประชาชน ในพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสองนั้นเนี่ยไม่ใช่จังหวัดเชียงรายอย่างเดียวเท่านั้นแต่ยังมี จังหวัดใกล้เคียงของเราคือจังหวัดพะเยาแพร่น่าน ก็จะได้เห็นศักยภาพของตัวเอง เพียงแต่ว่าจังหวัดเชียงรายนั้นเนี่ยมีโอกาสได้ผลักดันขับเคลื่อนพัฒนาการศึกษาในเชิงพื้นที่ออกมาให้มากขึ้น ความยากลำบากประการแรกก็คือ ผู้นำของจังหวัด โชคดีครับพวกเราได้มีโอกาส ได้ผู้ว่าราชการจังหวัดที่เข้าใจในเรื่องการศึกษาเป็นอย่างดี ท่านเองมาจากโรงเรียนนะครับที่อยู่เรียกว่าพื้นที่ไม่ได้เขต ที่มีการศึกษา มีสถานศึกษาที่เป็นระดับนำ แต่ท่านก็บุกบ่าฝ่าฟันจนกระทั่ง ประสบความสำเร็จในชีวิตราชการแต่ท่านไม่ได้ลืมการศึกษาในเชิงพื้นที่เลย ท่านผลักดันให้เกิดคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดชุดนี้ขึ้นมาและวางนโยบายให้เกิดวันนี้ขึ้นมาเป็นรูปธรรม ครับประการที่สอง ในเรื่องของการผลักดันการศึกษานั้นเนี่ย คณะทำงานก็นะครับแบ่งกันเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือสำนักงานคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดส่วนที่สองก็คือคณะอนุกรรมการ บริหารราชการ เชิงยุทธศาสตร์คือกลุ่มนี้นะครับผลักดันให้เกิดนโยบายและสามารถที่จะทำคำของงบประมาณได้ นะครับ ซึ่งใช้เวลาประมาณเกือบสองปีครับถึงได้เกิดวันนี้ขึ้นมา ก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการบริหารราชการเชิงยุทธศาสตร์และคณะกรรมการ คณะทำงานยุทธศาสตร์การศึกษาจังหวัดเชียงรายนะครับผลักดันให้เกิดขึ้นได้ ส่วนที่สามก็คือนะครับ ประชาชน ชุมชน กลุ่มเป้าหมายที่จะต้องได้รับบริการทางการศึกษาของรัฐบาล ส่วนนี้นี่เองเนี่ย ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายที่ได้ส่งวิทยากรแกนนำในเรื่องนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาส ได้รับทราบนโยบายและก็วิธีปฏิบัติในกระบวนการของการพัฒนา และการที่จะสร้างเครื่องมือป้องกันอุบัติเหตุอุบัติภัยในโรงเรียนและนอกสถานศึกษา นะครับ ประเด็นนี้เองที่สำคัญมากเนื่องจากว่าต่อไปในอนาคตนั้นเนี่ย บุคลากรแกนนำทางการศึกษาที่อบรมในวันนี้เนี่ย ก็จะได้มีโอกาสได้รับ การสนับสนุนในโครงการต่างๆเรียกว่าแอปพลิเคชันใหม่ๆเกิดขึ้น แพลตฟอร์มเกิดขึ้นแล้วในวันนี้แต่ว่าแอปพลิเคชันใหม่ๆนั้นเนี่ยวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะบอกว่ายุทธศาสตร์ที่หนึ่งของการศึกษานั้นก็คือสะอาดปลอดภัยน่ายนนั้นทำยังไง ในอนาคตต่อไปก็จะพูดถึงเรื่องยุทธศาสตร์ลำดับที่สองและลำดับที่สามคือพัฒนาทักษะอาชีพของบุคลากรทางการศึกษานักเรียนนะครับเพื่อโดยเฉพาะการมีงานทำ ในเขตพื้นที่ในเขตเศรษฐกิจนะครับและยุทธศาสตร์ที่สามก็คือยุทธศาสตร์เรื่องโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา สองยุทธศาสตร์หลังเนี้ยจะเหลื่อมกันแต่นั่นแหละ ถ้าปราศจากครูแกนนำบุคลากรแกนนำทางการศึกษาที่เราเรียกว่าครูกอนะครับเราก็จะไม่มีโอกาสขับเคลื่อนเนื่องจากว่าไม่มีคนที่จะผลักดัน นโยบายให้เป็นรูปธรรมเช่นนี้ ก็ต้องฝากความหวังให้กับ ผู้ประกอบการที่มีส่วนร่วม ในชุมชน ร่วมมือกับครูนำนะครับครูแกนนำเนี่ยเพื่อจะสร้างโอกาส การศึกษาในเชิงพื้นที่ให้กับพื้นกับจังหวัดเชียงรายต่อไปและจังหวัดอื่นๆ ที่เรากำลังผลักดันอยู่ในตอนนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านศึกษาธิการจังหวัดอีกครั้งหนึ่งที่มีโอกาสให้ภาคภาคเอกชนประชาชนได้สนับสนุนในการพัฒนาการศึกษาในเชิงพื้นที่ครับก็ขอขอบคุณมากครับ